เจ้ายังใช้อยู่บ่สบู่น่ะ?
ใช้อยู่
ใช้อยู่บ่?
ใช้อยู่
เบิดแล้ว
ยังก้อนเดียว
ยังก้อนหนึ่งบ่?
เออ
อ๋อ อยากได้อีกอยู่บ่?
ได้อยู่
ใช้เป็นจั่งใด หน้าใสขึ้นอยู่บ่?
ก็ธรรมดาแล้ว
ยังก้อนหนึ่งติ
เออ
เอา เดี๋ยวมื้อบัดขึ้นเมือสิเอาเมือฝากเมือให้เด้
เออ
นี่คือเงียบแท้มื้อนี้ คือสะม้อยสะมีอยู่ อยู่เฮือนผู้เดียวบ่? ครบเบิดแล้วบ่ตอกน่ะ?
ได้แล้ว
เรียบร้อยเลย
ตู้สีบอกว่าหน้าเรา โอ้ย เดี๋ยวพ่อจักอยู่หน้าเหรอวะ
ไปเอาหยังอะน่ะ?
เอาไม้ตอก มีหลายนาเพิ่นน่ะ
ตู้สี
บ้านน่ะ
เออ ตู้สีบอกให้ไปเอาอยู่นา
เออ
มาจักเฮ็ดตอกมัดข้าวนี่ คนคือบ่เว้าหยอกแน่ แต่มารอบหน้าก็ตัดแบกมาให้แน่กว่าสิดอก
บ่ได้เว้า
เออ จะมาบัดหน้าจะตัดมาให้เด้อ ตัดแบกมาให้
บ่ได้เว้านะ
<laughs> ลองหยอกลาวเบิ่ง ลองเว้าหยอกลาวเบิ่ง แต่ว่าลาวแบกมา จักแบกมาอีหลีเด้อหา <laughs> แบกมาก็
คนเป็นมากสิครับเก่งเขาได้สิ
เออ แล้วมันเป็นคนจริงใจได้จ้ำตู้สีเว้าคำใด กราบสบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมเนาะ มาฝากไลฟ์สบู่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามานั่งคุยนั่งลมกันมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบู่ขมิ้นสมุนไพรพี่น้องเอ้ย ก็เบิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเท่านี้เนาะ หลังจากที่ว่าเหลือที่ว่าเขาสั่งนะพี่น้อง วันจันทร์นี่ก็ สอง สาม สี่ หก หกก้อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของเฮาบ่พอเนาะ ของเบิดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตู้คำก็ ขายดีพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะ เพราะว่ามันได้ผลจริง เห็นจริงพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือเท่านี้แหละเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้อง ฟ้าฝนอากาศ อยู่ทาง FC ตกอยู่บ่เนาะ อยู่จังหวัดใด แถวใด คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกบ่ตอนนี้พี่น้อง อยู่ทางตู้คำตกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะมานั่งลมนั่งคุยกันเนาะ ฝนตกช่วงนี้กะเนาะ ตู้คำกะหยุดมื้ออื่นเนาะ ก็เลยออกมานั่งคุยนั่งลม ยังบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย ว่าสิโทรเล่นนำน้องมะนาวบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือโทรเล่นนำทีมงานบ่ ตู้สีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาโทรเล่นนำน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งโทรหาทีมงานพี่น้อง ใส่ละโทรศัพท์ นี่ โอ้ย พี่น้องเนาะ สิโทรได้แต่ละเทื่อนี่ก็ต้องเปิดฮอตสปอตตัวนี้นะพี่น้องเนาะ ฮอตสปอต เปิด เพราะว่าเครื่องนี้ตู้คำบ่มีเน็ตนะครับนะ ตู้คำไม่มีเน็ตนะครับ สักครู่ครับ สักครู่ ฮอตสปอตนะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแหน่นะครับนะ สบู่ขมิ้นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า คือว่าบ่มีเน็ตบัดนี้ เอาเครื่องนี้ ใส่แล้วพี่น้อง คือบ่ขึ้นเนาะ เปิดได้บ่ เครื่องนี้บ่มีเน็ตนะ โอ้ย ตู้คำบ่มีเน็ต ใช่พี่น้อง โอเค เรียบร้อย อันแรกต้องโทรน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรน้องมะนาวจั่งโทรอันทีมงานเนาะ โทรเล่นนำน้องตู้ไซพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เนาะ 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 เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว โทรเลย โทรเลย บ่ติดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว คือบ่ติดพี่น้องบัดนี้ ฮัลโหล เอ้า มีคนรับแล้วพี่น้อง ฮัลโหล
เออ
สบายดี
ไปดี
โอ้ คือรับไวแท้น่ะ ตอนแรกคือบ่ติด
ฮะ ฮะ
<laughs> บ่ได้ยินเสียงรับเนาะ อยู่ไสนี่ อยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือน
เอ้า สบายดีเด้อ สบายดีอยู่บ่
สบายดี ไปอยู่
โทรถามน้องมะนาว สบู่เจ้ายังใช้อยู่บ่ สบู่น่ะ
ใช้อยู่
ใช้อยู่บ่
ใช้อยู่
เบิดแล้ว
ยังก้อนเดียว
ยังก้อนหนึ่งบ่
เออ
เอา อยากได้อีกอยู่บ่
ได้อยู่
ใช้เป็นจั่งใด หน้าใสขึ้นอยู่บ่
ก็ธรรมดาแล้ว
ยังก้อนหนึ่งติ
เออ
เอา เดี๋ยวมื้อบัดขึ้นเมือสิเอาเมือฝากเมือให้เด้อ
เออ
นี่คือเงียบแท้มื้อนี้ คือสมัยสิมีอยู่ อยู่เฮือนผู้เดียวบ่น่ะ
อยู่กับแม่กับน้องนี่แหล้ว
สามคนคือเก่าติ
สามคนแล้ว
<laughs> ได้หยังกินข้าวแลงมื้อนี้
แกงหน่อไม้
โอ้ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้สดเลยเนาะ ยามนี้เนาะ
แกงหน่อไม้สด
คือบ่ไปเอาปลานะตัวสีอีก คือเห็นลาวตึกอีกอยู่ น้ำไหลอีกอยู่
ว่าปลามันบ่ได้บ้านนี่นะ มันถืกแล้วว่ะ
อยากเบิดแล้วจักเนาะ เอา แล้วเจ้าคือฮู้ลาวไปหา ลาวไปเล่นนำบ่
ลาวมาถ่ายคลิปมื้อนี้แล้ว
ลาวไปหา
มามื้อแลง มามื้อค่ำ
เออ ฝนตกเป็นซุมื้อเลยเนาะ
ตกซุมื้อ
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โทรถามน้องมะนาวเรื่องสบู่ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่าน้องมะนาวยังใช้อยู่ไหมสบู่เนาะ น้องมะนาวยังก้อนเดียว
อยู่ไผล่ะอยู่กับไผ
ฮะ
อยู่กับไผล่ะ อยู่กับ
อยู่กับนี่แหละ แม่สมรักนี่แหละ
คือสมัยเนาะ
นี่น่ะนอนเนี่ยน่ะ
เอาไปให้กันเลยแค่เนาะ
<laughs>
ทำมือเนี่ย
ลำเมื่อยบ่ นอนแล้วนอน มื้อนี้ก็จริงๆอ้ายก็นอนแล้วแต่มื้ออื่นหยุดเด้ บ่ได้ขายเครื่องก็เลยโทรมาดินน้ำว่ะ
อืม หยุดดิ
ก็โทร
วันที่จะหยุดเนาะ
ก็โทรถามว่ายังใช้ครีมอยู่บ่เอ้ยยังใช้สบู่อยู่บ่เบิดแล้วบ่หรือว่าแนวใด แต่ว่าเนี่ย ยังก้อนหนึ่งก็จะเมื่อฝากจะว่าอยากใช้ต่อเด้อ
เออ เออ
แต่เมื่อฝากเนาะมันใช้ดีอยู่ อยู่พี่คนก็ใช้หลายได้น้องมะนาวเอ้ย
อืม ไปดีบ่
ก็มีลูกค้าเอาไปใช้อยู่เพิ่นว่าใช้ดีเพิ่นว่า หน้านิ่มหน้าเนียนดีว่าซั่น
อืม
อ้ายก็ยังใช้ตลอดเด้อใช้กระแตเอามาครั้งแรกใช้กระแตเฮาดำหน้าผู้ใด
เจ้าคืออ้วนแท้บัดนี้
ฮะ
พอเจ้าคืออ้วนแท้บัดเจ้าคืออ้วนแท้บัดนี้นั่นอืม
อ้วนบ่
เออ
<laughs> ห่วยคือวางซั่น แล้วสิหุ่นดี ตอนอยู่บ้านจ่อยกว่านี้บ่
เออพี่จ้อยคนนี้อยู่บ้านนะ
เอาอ้วนแล้วเนาะมาพี่ กินแต่ผักแต่หญ้า กินหลายเนาะกินข้าวต้มขนม อ้วนที่ น้ำหนักขึ้นอยู่
อืม
เจ้าได้ อ้วนหรือผอม บ่ได้ชั่งบ่น้ำหนักนะ
เจอเจอเก่าเดี๋ยวจ้อยเก่า
ฮะ
จ้อย
เอ้าคือว่าจ่อยเวียกก็บ่ได้เฮ็ดได้เด้
คนเห็นจ้อยไง
ที่ว่าเฮ็ดเรียกว่าจ่อย จ่อยก็ดีแล้วมันจังบ่เป็นโรคอ้วนหลายก็เป็นโรคนั้นโรคนี้ได้
อืม
มื้อไปหน้าบ่มื้อนี่
ไปไปกูมือ
ไปของมื้อแหล้วเนาะถ้าเกี่ยวผู้ใดสิได้นอนนาเนาะ
เออ
นอนนาเกี่ยวช่วงเกี่ยวข้าวนอนนาเฝ้าข้าวบัดไฟโคมก็บ่มีติ เจอแล้วบ่ไฟโคมน่ะ
เออ บ่เห็นเลยนะ
บ่ได้ฮู้บ่ฮู้อีกว่าไผเป็นคนเอาไปติ
บ่ฮู้เลย
พอแห้งเลยเนาะยาม บัดเฮาอันเกี่ยวข้าวแล้วนอนเฝ้าข้าวบ่มีไฟฉายไฟโคมเลยเนาะ
เอ๊ะบ่ได้ได้ครับตัวใหม่
หืม
เขาบ่ซื้อก็ไม่ว่ะ
อืม ชื่อ อยู่ห้านเวียดบ่ห้านเวียดเทิงน่ะมีขายอยู่บ่
ท่านเบียดมีปัญหามันบ่มีแบบนั้น แบบนั้นมันฮู้รุ่นนั่นน่ะ
อืม รุ่นอันรุ่นตมเฮียเนาะ
เออ
โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเอาบ่เป็นหยังเราก็จังหาซื้อรุ่นที่มันเฮียไปหั่นแหละ ฝนตกกะมีไฟไปก้านกบส่องเขียดได้นี่เนาะ
บ่มีแล้ว
มีแหละใต้ บ่มีไฟใต้กบใต้เขียดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
อืม
แกงหน่อไม้ไปหาใช้แกงหน่อไม้นะแกงหน่อไม้ไล่อยู่เถียงอยู่ใกล้ๆเถียงบ่
การแต่หวยหน้านะแล้วไม่ไผ่
อืม หลายเนาะยามนี้น่ะเนาะ
หลายอยู่
อืม ฝนยังตกอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยคึบอยู่นะคึบไปคึบไม่
อืมยังบ่ได้ตกติ
อยู่หุ่นโต โตไว้อยู่นะ
ตกแล้วนี่ เออมันจะหยุดแล้วมันตกบ่แห้งแล้วบาดนี้ บางนึงแห้งอยู่
อืม
ตก 2-3 มื้อนี่ติดแล้วฝนกะ
เดือนไหนจะมาน่ะ
ฮะ
เดือนไหนจะมาน่ะ
ไปแล้วใกล้จะเกี่ยวข้าวพุ่นแล้วเนาะบางเทื่อก็บ่บอกดอก
อืม
บ่บอกดอกสิเมื่อสะไพเลยว่ะ อืม <laughs> เออเมื่อเซอร์ไพรส์เลยเนาะ พุ่นแล้วใกล้ใกล้เกี่ยวข้าวพุ่นแหละ
ตู้สีตามอยู่ตู้สีว่าตู้คำโทรมาดินบ่โทรมาดินอยู่อ่ะ
เออ เพิ่นถามว่าโทรมาเล่นบ่ติ อืม
เออ
เพิ่นไปกับไผนั่นน่ะ
สีพง
ไปกับบ่าวสีพอง
เออ
เออเนี่ยยังมีหมู่ไปอยู่เด้เนาะ อืม
เอาผู้เดียวเราบ่กล้ามาดอก
แล้วเว้านะ
เออ
อืมเพิ่นย้านจังเด้เนาะ
เพื่อกะขอใต้ให้เพิ่นมานำ
อืม ไปบ่ใต้ เราย้านทางขึ้นหน้าเจ้าไปจัก
แต่เลยมันเปื้อนนะ
เออไปผู้เดียว
เปื้อนว่ะไฟเปื้อนมัน
ไปผู้เดียวแล้วย้าน รถค่าขี้ตมทางไปหน้าเจ้าอะแล้วก็หาหมู่ไปนำแน่เออหานี่เรามาหาอยู่เฮือนติ
เออมาหาอยู่
อื ม แล้วมาหาอยู่เฮือนมื้อนี้ เอาไปรับตู้พองเนาะ
อืม
บ้านเฮา บางหนึ่งนี่คือเห็นเขาเจ้าเอาลงเฟซ คนตายบ่ไผตายน่ะ
เขาให้จาก
ฮะ
เพื่อนใกล้เจ้ากับสาวกายใกล้ แถวบ้านนะ
แม่เฒ่าว่าน
เพื่อนใกล้เด้ เพื่อนคนละภาคทางนี่เด้ เพื่อนใกล้กันนี่ได้เพื่อนผาพายได้
เออ
มันยิ่งบ่ ยิ่งบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายเดินพอว่าพาเพิ่น พาเหนือผู้
อื
กระเซ็งน่ะ
ม เออ ไอ
เฮ็ดบุญขึ้นได้เฮ็ดบุญแล้วแล้ว
โอ้เฮ็ดไวแท้เนาะ
บุญบ้านนี่ เออ
เออ
เพิ่นมีบ่
มันมีเงินมีคำเนาะจัดอะไรเนาะ
อืม
อืม
เขาเชียงใหม่เชียงแนวลูกเคยแล้ว
โอ้แม่น
ลูกเทิมลูกเทม
อืมลูกเคยแล้วบ่นั่นน่ะ
เออ
อืม บ่ได้ไปดินบุญบ่เจ้ากะ
บ่ได้ไปมันเปื้อนฝนตกมันเปื้อนแล้วบ่ได้ไป
ข้านไปติ
ตู้ก็บ่ได้มีหยังนะคนขายกันนิดหน่อยนะ
อืม
ยามนี่นะ
มันบ่ม่วนออกไปกันเนาะยามนี่ฝนตกเนาะ
อืม
มันบ่คักนะ
ฝนตกมันเปื้อนบ่ม่วนดอก
อืม บ่คือยามแล้งได้เฮ้ยเนาะ
เออ
ใกล้เฮือนเจ้าอัน แม่เฒ่าว่านนั่นก็เฮ็ดแล้วบ่บุญน่ะเฮ็ดแล้ว
ยัง
อืม
เงินหาในชีพุ่นแหละ
เออ ถ้าอันเฮ็ดบุญอยู่หั่นโอ้บ่รอดแล้วเนาะไปเต้นรำวงแล้วเนาะใกล้ซ้ำเนาะ
อืม
<laughs>
เออ
นั่นก็นอนฟังอยู่เฮือนก็ได้บ่ต้องไปไกลบุญใกล้ๆนึงได้ซะ
เออ
อืม ทางอัน หน้าเฮือนเจ้าทางนั่นคงสิเพื่อนบ่ได้เว้าแล้วเนาะน้ำไหลว่างั้นแหละเนาะ
เปื้อนได้นั่งอ่างกลางอยู่ดีนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวนี้
อืม
มันบ่บวมหมดแล้วบ่สาวเฮือนบ่ได้เซบ่ได้เบี้ยวบ่น่ะช่วงสีนั่นแท้มันบวมหมดเลย
เสร็จแล้วเจ๊
อืม มันบวมเนาะมีแต่เอาขี้ฝุ่นออกเบิด
อืม
สั่นแบบพอแห้งสิได้นอน
อืม
ดมขี้งัวมันเปียกมัน เว้าได้เนาะถ้ามันเปียก
อืมเปลี่ยนแล้ว
อืม บ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่
บ่ได้ไป
อืม
เพราะว่าเฮ็ดให้งูออกเขาว่า
เห็ดงูกองอีก
อืม
อืม ออกหลายอย่างแท้เนาะ
ไปหน้ายิบแยงแม่นแล้ว
ยิบแยงหยังกันน่ะ
แยงใส่เข่าแล้ว
อืม ไปหน้ายิบแยงใส่เข่าติ
เออ
เอ้ายิบเขายิบเองบ่ซั่น
นี่เอง
ซื้อมาบ่ซื้อมานิดเองบ่น่ะ
ซื้อมานี่เอง
แพงอยู่บ่
สองไม้300,000
สองไม้300,000
แพง
เออ
สองก้อนะ
สองก้อเจ้าซื้อสองก้อบ่
เออสองก้อ
สองก้อ300,000ที่ว่า บ่เป็น
ไปตังสุดเดียวกับ150,000ไปตังกะ
เออตะกี้รถ50เนาะตะกี้เนาะไปตังนะ
50 60ตะกี้นะ
เห็นสมรักมาบ้านอยู่บ่กายมาเฮือนอยู่บ่
บ่เห็น
อืมบ่ได้
เห็นแต่ผู้ฉลาดนะ
เออบ่ได้ย่างไปเบิ่งเฮือนอ้ายบ่มาหุ่งมาหยังบ่ได้ไปเอามาตำบ่
บ่ได้ไปใกล้เลยแต่จะไปบ่ได้ไปเลย
อืม คือบ่ไปเอามาหุ่งมาตำแหน่
ไปกันบ่ได้ดอกมันอยู่ในอยู่
ข้างในก็เข้าแล้ว
อยู่ในอยู่เอาบ่ได้ดอก
เฮาก็เอาไม้เขี่ยเอา เข้าไปข้างในก็มันมีหม่องนั่นเด้หม่องเก่า จะว่าชุกพุ่นแล้วไปจักเนาะทางนี้ว่า คนแถวนั้นแหละสิเอาไปตำเอาปลาบงปลาหยังอะไร
ดูนะ
มาแต่อันมันสิสุกติจะว่ากลบ่แล้วไปจักบ่จะว่าล่มมุนบ่แล้วไปจักติ <laughs> ตอนนั้นก็
จะล่มเนาะจะล่มอยู่
ยังเอา ตอนนั้น
ลมเนาะ
เอาไม้ค้ำไว้มันง่ายตอนนั้นก็ได้ พอแล้วบัดเมื่อพุ่นแหละจังมาเล่นน้ำใหม่ อืม
เออ
จังมาเล่นน้ำกันน้องแอมเมื่อได้ชาน้องแอมนะ
ยังติดงานอยู่อ่ะ
เออเพิ่นได้งานได้บ่
เขา ในงานเดี๋ยวเลิกได้
อื
เขางานน่ะ8
ม
โมงเช้าบัดเลิกบัด10อัน2 โมงกลางคืน
อืมทำงาน8 โมงเช้าเลิก12 โมงกลางคืน
เพราะร้านอาหารว่ะ
เอ
เพราะร้านอาหาร
อ อืมแม่นแน่ร้านอาหาร เลิกได้ร้านอาหาร
อืม
เราโทรมาดินน้ำอยู่ติ
โทรคืนวานดีบ่
อื
คืนนี่แหละแล้วโทรมาน่ะ
ม บ่ได้อยากเราบ่ได้ชวนลงไปให้ลงไปเฮ็ดนำบ่
บ่
<laughs> ลงลงก็ บ่ได้แล้วมันยากเนาะเพิ่นเฮ็ด เบอร์อีก ได้ตาเกี่ยวข้าวแหล้วจักหน่อยนี่ก็เกี่ยวได้นี่ยังบ่โดนก็ เตรียมไว้เบิดแล้วตอกมัดก็ได้ครบเบิดแล้วบ่ตอกน่ะ
ได้แล้ว
อืมเรียบร้อยเลย ไปครบเลย
ตู้สีบอกไปเอาหน้าแล้วโอ้ยเดี๋ยวพ่อได้จักอยู่หน้าเห็นปะ
ไปเอาหยังกันนะ
เอาไว้โตมีหลายหน้าเพิ่นน่ะ
ตู้ชี
ว่านนะ
เออตู้ชีบอกให้ไปเอาอยู่นะ
เออ
มาจักเฮ็ดตอกมัดเข่าในเนี่ย คนคือบ่ว่าหยอกเนี่ยแต่มารอบหน้าก็ตัดแบกมาให้ในกูว่าสิดอก
บ่ได้บอก
เออ จะมาบัดหน้าจะตัดมาให้เด้อเชียว ตัดแบกมาให้
บ่ได้บอกนะ
<laughs> ลองหยอกแล้วเบิ้งลองเว้าหยอกแล้วเบิ้ง แต่ว่าเราแบกมาไปจักแบกมาไอ้ดีได้อฮะ <laughs> แบกมากัน
คนแบบนั้นใช่ครับเก่งกับเรียกนี่
เออ แล้วมัน แห่งคนจริงใจได้จำตู้ซีเว้าคำใดคำนั้น
เอาระวังเกี่ยวเขาน้องมะนาวเกี่ยวก่อนไปเกี่ยวช่ออยู่จักมือจักไรล่ะวะ เออสิมาเกี่ยวขาซอยอยู่ล่ะวะ
เออเนี่ยมันแน่ทำมา เฮาทางไหนทางนั้นเกี่ยวกับเกี่ยวทางนั้นก้อนทางนี้แล้วกับทางนี้แบบคือดำหน้าแหละช่วยกันไปช่วยกันมาหั่นแหละคือแต่เก่าแหละเนาะไปซั่นแหละ เออคะแนน มันได้เข้าหลายๆหั้นนะ
ดำหน้าบ่ได้ไปช่วยแล้ว
ช่วยตัวสีบ่
เออ
แล้วเป็นอย่างดอกเราบ่ได้ว่าอย่างดอกเราก็ฮู้อยู่เนาะ เรา ช่วงนั้นเราบ่มีน้ำเด้ นั่นแหละบัด
ช่วงนี้น้ำ
เออ บัดช่วงเขามีน้ำ บัดมีพร้อมกันกับเราอีกบัดนี้ก็เลยนั่น ทางอ้ายได้ไปไถอ้ายได้ไปไถฮุดซอยเราอยู่
ไปอยู่ติ
หั่นแหละเรามาบ่น่ากับเราหยอกเราโลดเด้อโอ้ยตู้สีเอ้ยสิดอกตอกมัดเข่าบ่พอสิดอกแบกมาให้ในเด้อบัดมาบัดหน้าเชียว
เราบอกเลยได้ว่าพ่อเลยว่ะ
เออ โอ้ย
พ่อเลยว่ะ
โอ้ยตอกมัดเข่ากับย่านบ่พอดอกตู้ชีเอ้ยสิดอกสิได้ให้เจ้าแบกตัดมาให้แล้วบัดนี้ <laughs> เพิ่นสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> เราหลายติก็ไม่ว่านหลายเนาะ
หลายนะ เออ
สินอนนะบ่พากันเข้านอนนะบ่อันนี้นะ
ยังอยู่นอกอยู่
นั่งเล่น อยู่นอกมันได้ติ ยุงบ่หลายบ่ยามฝนครับ เอาโอเคชนะจังใดก็ดีมีแห้งอ้ายก็ขอตัวพักผ่อนก่อนบัดนี้
เออ
นั่นแหละ
เกี่ยวแห้งเด้อ
ดีมีแห้งกันเกี่ยวข้าวเจอกัน โอเคสบายดี
เออ สบายดี
สบายดี โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อย คุยกับน้องมะนาวเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กะโอเคพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะ เฮากะโทรเล่นกับน้องมะนาว กับโทรถามเรื่องสบู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยของตู้คำนี่เพิ่นให้ถามว่าน้องมะนาวยังใช้อยู่บ่เนาะ ยังมีอยู่บ่ เบิดแล้วบ่จั่งใด ตู้คำขึ้นไปแหละ เพิ่นให้เอาไปฝากน้องมะนาวนำเนาะ ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็เอาไปฝาก เพิ่นก็ใช้อยู่คือกัน ยังก้อนสุดท้ายเนาะ โอ้ ถือว่าคุ้มดีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ตู้คำก็ยังส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เรื่องสบู่ก็ได้เนาะ โอเคนะครับนะ ก็คือสิประมาณนี้ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิป อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ นอนพักผ่อน นอนหลับฝันหวาน นอนหวานฝันดี ตื่นมาให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก่อนไปก็ฝากแหน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำก็ลงคลิปบ่ดุหรือว่าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้อัปเดตนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ตู้คำก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ และสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย